สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพ่อโจ๊กและน้องอันนาอีกแล
ใช้
ว
่
ในคลิปนี้นะครับ จะพาทุกคนมาเรียนคณิตศาสตร์ป
สา
ปสามนะ
ม
เพราะว่าวันนี้วันอะไร วัน
วันพุธ
วันพุธเราทำตารางไว้ว่าวันพุธจะทบทวน
ใช่ คณิตศาสตร์
ใช่นะ ก็เดี๋ยววันนี้อันนาจะทบทวนเรื่องอะไรก่อนอื่นเลยฝากทุกคน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ
เออ สับ โอเคอ่ะวันนี้เราจะเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้นะครับเล่มที่
เตรียมไม้บรรทัดไว้เรียบร้อย
เล่มที่คุณพ่อซื้อมาจากอ่าร้านอะไรนะ บี ทู เอส
บี ทู เอส
อ่าที่เอสพนาที่นาไปเรียนเต้นเป็นคณิตศาสตร์ป
สา
ปสามนะครับ
ม
เล่มนี้นะทำไมต้องซื้อหนังสือเรียนอยู่ไหน ต้องบอกว่าหนังสือเรียนก็อยู่ที่
โรงเรียน
<laughs> โรงเรียน เพราะว่าคุณครูเก็บเอาไว้ที่นู่นนะเด็กๆจะได้ไม่ได้ไม่ต้องแบกหนังสือเยอะอ่ะวันนี้เราจะเริ่มเรียนกันเลย
ใช่
เพราะเราเพิ่งซื้อมาเมื่อวันหยุดที่ผ่านมานะครับ
ใช่ เมื่อวานทำไปแล้ว
เอาละ วันนี้เป็นเรื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสารบัญก่อนนะเผื่อทุกคนจะอยากได้เล่มนี้บ้างอ่ะ
สารบัญ นี่ค่ะสารบัญ
นี่เราเรียกว่าสารบัญสารบัญก็คือภาพรวมของเนื้อหา
นี่
ว่าแต่ละเรื่องอยู่นี่หน้าที่เท่าไหร่ ก็คิดว่าอันนี้คือเรื่องที่มันเป็นของปสามทั้งหมดเลย
ใช่
นะใช่ปะ
บางอานาเรียนมาในซัมเมอร์ด้วยนะคะ
อ๋อโอเคเนี่ยมีเรื่องจำนวนนับเศษส่วนการบวกการลบอุ้ยอันนี้ง่ายๆเนอะ
ค่ะ
การคูณการหารอ่ะไม่เป็นไรเราค่อยๆทบทวนไปเรื่อยๆเออน้ำหนักความยาวก็มีนะอ่ะวันนี้เอาแบบ
น้ำหนัก ความยาว
basic basic เพราะเป็นวันแรก
เบสิก เป็นวันแรก
ใช่ปะ
ใช่
ไหวไหม
ไหว
อ่าไหวอ่ะนี่นะครับบทที่หนึ่งจำนวนนับจำนวนนับคืออะไรลูก
จำนวนนับ
เออจำนวนนับคืออะไรจำนวนนับคืออะไรคำว่านับคืออะไรไหนลองนับที่นับคืออะไร
นับ หนึ่งสองสาม
เออจำนวนนับก็คือจำนวนที่เราสามารถนับได้ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งได้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าจำนวนนับก็คือจำนวนที่เรานับได้โอเคไหม
ได้ ใช่
อ่าโอเคดังนั้นอันไหนเลขที่เราแบบนับได้เราก็เรียกว่าจำนวนนับนะครับก็นี่เลยเรามารู้จักจำนวนนับกันนะจำนวนนับอันนี้เขาบอกว่าให้เขียนให้เขียนจำนวนนับลงในตะกร้า
อืม นี่ ทำหน้าไหนพ่อเดี๋ยวนายมีปากกาสีแดงแล้วนะคะ
เอออ่ะทดสอบหน่อย
อันหน้าไหน
จำนวนนับห้าหลัก
อ่ะห้า
ข้างบนนี้จำนวนนับห้าหลักคืออันไหนบ้างจำนวนนับห้าหลักเลขอะไรบ้าง
หลัก ห้าหลัก เลขนี้
อ่า
เลขนี้เลขนี้หลักหมื่นค่ะ
โอเค ง่ายๆก็คือหลักหมื่นเนอะหกหลักล่ะถ้าหกหลักคือ
อันนี้หลักแสน หลักแสน
หลักแสนอ่าอันนี้ง่ายๆเลยอันนี้เราจะไม่เขียนนะเพราะว่านาทำเป็นอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะเอาแบบยากๆเลยอันนี้คืออ่านว่า
จำนวน <laughs> อ่ะอ่านหน้าผิดคิดว่าพ่อชี้นี้
นี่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  อ๋อเมื่อกี้นิ้วนี้ไปโดนไงอ่ะ
เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า
เอออ่ะนี่เลยดีกว่า
เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด
อืม
หนึ่งแสน
โอเคเจ๋งมากโอเค
นี่
อ่ะ
อันนี้แผ่น
ก็ อันนี้ลองเขียนให้พ่อหน่อยได้ไหมอันนี้เขาบอกว่าเขามีข้อความให้แล้วก็เขียนเป็น
เขียนยัง ห้อง
ตัวเลข
อุ้ย อืม
ได้ปะ
ได้อันนี้
เก้าหมื่นหนึ่งร้อยอ่ะเอาข้อหกเลย
นี่เขาบอกด้วย ข้อหกใช่ไหมเลขไทย
อืม เขียนเป็นเลขอาราบิกก็ได้
เขาต้องตามต้องตาม
อ๋อ โอเคโอเค
อันนี้ใช่ไหมต้องเขียน
ใช่ใช่ข้อหกเก้าหมื่นหนึ่งร้อยเขียนยังไง
เก้าหมื่นเขียนเลขเก้าไทย
เดี๋ยวเราจะตรวจซิเก้าหมื่นหนึ่งร้อยเดี๋ยวอันนา
เก้าหมื่น
เรียนคณิตศาสตร์แป๊บหนึ่งห้านาที อ่าเดี๋ยวอันนาเรียนคณิตศาสตร์ห้านาที เก้าหมื่นหนึ่งร้อย
หมื่นหนึ่งร้อย
ถูกไหมเดี๋ยวเราจะมาตรวจกันนะครับ
ตรวจกันเลยค่ะ
เขียนเลขไทยด้วยนี่เขาบอกว่าข้อหกถึงสิบให้เขียนเลขไทยนะ
ใช่
ดูที่ถูกป่ะครับทุกคน
ช่วยบอกหน่อย
เก้าหมื่นหนึ่งร้อย
นี่เก้า
ถูกต้อง
ตรวจเลยนะคะ
อ่ะตรวจเลย ขอข้อนี้ขอข้อนี้
เอา ไม่ติด
ขอข้อข้อเก้า
ข้อเก้า
ข้อเก้าเขาเขียนว่า
หนึ่ง
แปดพันเก้าอันนาจะเขียนยังไงแปดพันเก้า
แปดพันเก้าข้อเก้าหนึ่งพันแปดพันเก้า
อืม แปดพันเก้าจะเขียนยังไง
อืม แปดพันใช่ห้าเลขแปด
อืมใช่
อาจจะบางหน่อยนะคะขอเขียนแป๊บนึง
ไม่เป็นไรตั้งใจเขียนก่อน เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าแปดพันเก้าอันนาจะเขียนถูกหรือเปล่านะครับ
แปดพันเก้า ช่วยตรวจหน่อยนะคะ
ตืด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 แปดพันเก้าถูกต้องนะครับเรียบร้อย
เขียนติ๊กถูกเลย
<laughs> ง่ายจริงๆเนอะ เอออันนี้ได้หมดแหละเป็นเป็นเรื่องเบสิกนะจริงๆอยู่ตั้งแต่ปหนึ่งแล้วมั้งใช่ปะพวกเนี้ย
ค่ะ อันนี้คือ
เออ
วงวง
วงระบายสี
แต่เราไม่ระบายนะคะ
ค่าที่อยู่ในแต่ละอ่ะ เอานี้ดีกว่า อุ้ยอันนี้ง่ายอ่ะง่ายอีกแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรลองดู เขาข้อนี้บอกว่าเลขจำนวนใด หลักร้อยมีค่าน้อยที่สุด นี่นี่นี่ หลักร้อยมีค่าน้อยที่สุด
หลักร้อยนอน นี่ดูจากตรงนี้ได้เลย
ดูหลักร้อยใช่ไหม
นี่อยู่ตรงตัวที่สามนะคะ
อ๋อ
อ่าอันนาหาเจอแล้ว
ดูยังไงดูยังไง คือ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ
อ๋อนี่คือหลักร้อยมีแค่สามใช่ไหม
นี่เดี๋ยวนางเขียนไว้เลยค่ะแต่ละตัวที่เป็นหลักร้อย
อ๋อ โอ้ยผ่านผ่านผ่าน เรียนอย่างรวดเร็วนะครับเรียนอย่างรวดเร็ว
อยากดูแล้วว่ากี่นาทีเนี่ยโอ้
อืม อ่ะ <laughs> อ่ะอันนี้เราเรียกว่าการกระจาย
เอ้ยจะหกนาทีแล้ว
การกระจายก็คืออะไรสี่หมื่นสามพันอันนี้อ่านอ่านหน่อยสี่หมื่นอะไรนะ
กระจาย สี่มัน สามเอ้ยสี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด
ก็เราก็แยกออกมาเป็นสี่หมื่น
สี่หมื่นบวกสามพันบวกสองร้อยบวกหกสิบบวกหนึ่ง
อ่ะงั้นพ่อเอาข้อห้า
ข้อห้า
ข้อห้า เก้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด จะเขียนยังไงครับ
อันนี้ต้องเป็นอาราบิกหรือไทย
ถ้าเออเลขอาราบิกเลย
อาราบิก
อาราบิก
ต้องลอกตามนี้ด้วยอ่ะขอลอกตามนี้ด้วยเผื่อนะเขียนเลขผิดหลักเขียน
อ่าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน ได้ได้ได้
เขียนคอมมา
โอเคโอเค
กลัวคอมมาผิด
อ่า
อาจะดูบาง
เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่านาจะกระจาย ค่าประจำหลักกระจายตัวเลขตามค่าประจำหลักได้ถูกหรือเปล่า อ่า มาแล้วนะครับ หนึ่งตัว
มาทีละนิดทีละนิดนะคะ
อืมทีละนิด
เราจะไม่ไปอย่างรวดเร็ว
ใช่ อันไหนไม่เข้าใจต้องทำเยอะๆ
ค่ะ
ได้ไหม แต่อันนี้เราเข้าใจแล้วเราก็อาจจะผ่านไปเร็วนิดนึงนะ
มาทบทวนเรามาทบทวน
ใช่
อันนั้นคือ
คณิตศาสตร์ อ่ะ ระหว่างที่อนาทำเดี๋ยวพ่อให้ดูตารางเรียนทบทวนบทเรียนของอนาที่อนาออกแบบไว้
คืออันนาได้สอบกลางภาคแล้วนะคะกลางภาคของเทอมหนึ่ง
นี่ อืม เฮ้ย คณิตศาสตร์มีหนึ่งวันเองเหรอ
ใช่
อ่ะ หนึ่งวันเองเหรอขอสองวันได้ไหม
หนึ่ง เอาอ่ะ
เป็นวันเสาร์อีกวันหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวเราจะเอาตารางนี้มาแก้ไข ได้ไหม
ได้
เออ คณิตศาสตร์น้อยไปหน่อย <laughs> แต่นาชอบภาษาอังกฤษ ใช่ป่ะ อันนามีภาษาอังกฤษทั้ง
ชอบวิทยาศา
อ๋อ ชอบวิทยาศาสตร์อ๋อวิทยาศาสตร์มีสองวัน
สตร์ครูประจำชั้นสอน ครูประจำชั้นสอน
อ๋อ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
พอดีเรามีสามวิชาที่จะทบทวน ถ้าวันละสองวิชาก็ เอ้ย หนึ่ง สองวิชาหนึ่งวัน
หนึ่ง
เอ้ย วิชาละหนึ่งวันก็จะ ใช้หกวัน อ่ะ โอเค อ่ะ ตรวจก่อน เก้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เป็น เก้าพัน บวก
บวกสามร้อยบวกห้าสิบบวกหนึ่ง
ถูกต้องนะคร
ตรัวจเลยค่ะ
บ อ่า
ติ๊กถูกห้ามติ๊กผิดนะคะ
เราไปดูดิ อืม
ติ๊กถูกเวอร์ชันนะคือขีดตึ้งอย่างเดียว
อ่าอันนี้คือจับคู่
จับคู่อุ้ยนามีอันนี้อยู่พอดี
จับคู่
หลักอะไรอ่ะเขาจะบอก
เอ่อ จับคู่จำนวนตัวเลขให้สัมพันธ์กัน
อื
อืม
ม
ก็อาจจะดูแบบ อย่างเช่น สี่หมื่น คือตัวไหน อะไรเงี้ย
สี่หมื่นคือตัวไหน
อืม ตัวไหนมี สี่หมื่น
มันเหมือนทำสัญลักษณ์ไว้สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ ใช่
ยักษ์ยักษ์ อ่ะไอ
อ๋อ ประมาณนั้น
อ๋ออ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ได้มั้ง ขีดเลย
ขีดบึ้ง
<laughs> โอเคโอเคประมาณนี้
ขีดแบบนี้ค่ะ
สี่สิบล่ะ
สี่สิบ
ตัวไหน สี่สิบ ตัวนี้เราเขียนว่า สี่สิบ นะ
มันคล้ายๆ
อ่า ก็นี่ไง สี่สิบ
บางภาคเห็นรอยนี้ไหมมันมีรอย
อยู่ตรงนี้ เออ ให้ดูรอยเท้าด้วยใช่ปะ ให้ดูรอยเท้าด้วย
อันนี้คล้ายๆไก่เลยอ่ะ
อ่า ก็หลายคนอาจจะบอกว่าอุ้ยทำไมทำข้ามข้ามข้ามจริงๆอ่ะคณิตศาสตร์ที่พ่ออยากให้ทบทวนก็คือตัวที่มันเรื่องยากๆเนอะ
ใช่
เรื่องที่อนากำลังเรียนอยู่ตอนนี้อันนี้
เพราะว่า
อาจจะผ่านไปเร็วหน่อยนะ
ใช่
อะไรอะไรที่มันง่ายจะผ่านไปเร็วเดี๋ยวถ้าว่างๆก็ย้อนกลับมาทำ
อู้ อันนี้นะ
โอ้ยอันนี้เปรียบเทียบอ่ะเปรียบเทียบก็น่าทำ
อันนี้อนาจำได้เลย
ทำยังจะสังเกตยังไง
ฝั่งขวามากฝั่งซ้ายน้อย
อ๋อ
อาจำมาจากที่โรงเรียน
อ่ะอย่างเช่นอันนี้ใส่สัญลักษณ์อันไหน
ต้องดูจากตัวต้นก่อนนะคะ
อ๋อดูเห็นปะห้าหมื่นมากกว่าห้าพันใช่ไหม
ใช่
ตอนเด็กอะพ่อจะงงสัญลักษณ์นี้มากและครูเขาสอนยังไงรู้ปะ ครูเขาสอนว่าก็ด้านที่มันกางออกเนี่ยคือด้านเลขมาก ด้านที่มันแหลมคือด้านจิ๊ดเดียวใช่ปะ
ใช่
จิ๊ดเดียวก็ชี้ไปทาง เลขน้อยอะลองเทสซิข้อต่อไป
น้อย ส่วนนาจำยังไงรู้ไหมแม่
อืม
พ่อรู้ไหมว่านาจำยังไง
อืม จำไง
อาจะทำแบบนี้เลยกว่ามากกว่ามากจำไปเรื่อยๆจนจำได้
อ๋อ อ๋อ อ่ะโอเค โอเค อ่ะ
อันนี้
ลอง test ลอง test อันนี้ดู จำแบบที่เราเข้าใจก็ได้ครับ ทำแบบที่เราเข้าใจ
นี่ไง
ถูกต้อง
ตรวจ ขอตรวจก่อนยังไม่ได้ตรวจ
นะ จำแบบที่นาเข้าใจก็ได้นะ โอเค โอเค
อืม
อ่ะ ประมาณนี้ เออ เราต้องผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
สิบนาที ทำคณิตศาสตร์มาสิบนาทีแล้วครับ
อู้
โอ้ อันนี้จะเริ่มยากเพราะอะไร เพราะอันนาต้องรวมกันก่อนใช่ปะ รวมกันก่อน ยกตัวอย่างเช่น อันนี้คืออะไร
อันนี้คือสี่หมื่นสามพัน
อันนี้ล่ะ
สี่หมื่นสามพัน
ต้องใส่เครื่องหมาย อ่า
เท่ากับ
ประมาณนั้น อ่ะ อย่างเช่น อันนี้ล่ะ
สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสี่
อ่ะ แล้วถ้าอันนี้ล่ะ
สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบอืม
แปดสิบ นี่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 มีเลขสี่ซ่อนอยู่
อ่ะ
อืม แสดงว่าใส่เครื่องหมาย
เท่ากับ
เท่ากับอีกแล้ว
อ่ะไม่เห็นมันทับอยู่นะคะ
อ่า อันนี้ก็วงกลมจำนวนที่ อ่า มากสุด
มากก่อน
กากบาททับตัวเลขที่น้อยสุด อันนี้ จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วจิ๋ว
เออ ก็ เออ
เรียงจากมากไปหน่อย
ไม่มี ไม่มีอะไรยากนะ ใช่ไหม
อู้
อ๋อ แต่เรื่องที่แบบน่าเรียนก็คือแบบนี่แหละ บทที่สองก็คือเรื่องเศษส่วน
อ่า
เศษส่วน อ่าใครเรียนเศษส่วนอยู่แล้วบ้างก็มาคอมเมนต์บอก Anna ด้วยนะ
อ้อ อ่าเรียนซัมเมอร์แต่นาลืมไปแล้วนาเริ่มลืม
โอเคไหม เออ ถ้า ถ้าเพื่อนๆเรียนอยู่แล้วก็มาคอมเมนต์บอก Anna นะ
ใช่
เออ โอเค ก็วันนี้จบบทที่หนึ่งแล้ว
ใช่
ถือว่าเป็นการสตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทเครื่องไม่นิดนึงแล้ว
เออนิดนึงนะ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยเราจะทำละเอียดมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในปสามใช่ปะ
ใช่
จำนวนนับมีปะตอนปสามเนี่ย
อ่ะขอตรวจอ่ะขอตรวจหน่อย
จำ
จำนวนนับ
มีปะ
เดี๋ยวนะลองดูก่อนนะก็จำไม่ได้
อ๋อโอเค อ่ะตรวจอันเดิมก่อน โอเคครับก็รีวิวอันนี้บทที่หนึ่งอนาธรรมคณิตศาสตร์ถือว่าทบทวนจำนวนนับละกันและเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันก็คือเรื่อง
เศษส่วน
เศษส่วนเราจะมารู้จักว่าเศษส่วนคืออะไรกันนะ
ใช่
โอเคไหมอ่า เรื่องไหนไม่เข้าใจ อาที่มันยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเราจะใช้อันนู้น
นี่
กระดาน
กระดานเขียนอยู่ว่าสองเป็นนู่นนี่นั่นนะคะ
เอ อ โอเคโอเคอ่ะก็วันนี้เราทบทวนคณิตศาสตร์เสร็จแล้วเอาแค่นี้แหละเรียนแบบชิวๆสนุกสนุกเนอะ
ชิวๆค่ะ
เรียนปุ๊บอย่าเครียดนะ
จับเสร็จ
ถ้าเครียดแล้วสมองมันจะ
ไม่ไปพร้อมกัน
ไม่ ไม่ไปใช่ใช่เรียนแบบต้องเรียนให้สนุก
ใช่
โอเคไหมเรียนแล้ว
ต้องได้แบบอืม
ถ้าเรียนให้สนุกเรียนยังไงให้สนุกก็คือต้องรู้ต้องรู้ให้มันลึกรู้ให้จริงว่าเฮ้ยเศษส่วนมันคืออะไรจำนวนนับคืออะไรแบบเมื่อกี้ที่พ่อถามอะนะครับต้องรู้ว่าจำนวนนับคืออะไรด้วยรู้ความหมายก่อน
ใช่
อ่ะก็คลิปนี้นะครับก็มาทบทวนคณิตศาสตร์เพียงเท่านี้นะคุณพ่อกับอันนาขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่องอันนาด้วยนะ
ครับ